มาลุยกันต่อกับภาพ X-Ray มันๆ EP ห้า นะครับ เคสแรกคนไข้มาด้วยการปวดฟันมากๆนะครับ เมื่อเช้าก็เลยรีบไปหาหมอฟัน หมอฟันตรวจฟันก็ไม่เจออะไรเลยไม่เห็นมีผุซี่ไหน ก็เลยลอง X-Ray ดูครับ แล้วก็เจอสิ่งนี้ครับ ตะปู เข้าไปตรงเพดานปากเกือบถึงสมองเลยนะ ประวัติเพิ่มเติมก็คือเคยทำเครื่องยิงตะปูลั่นใส่ปากตัวเอง แต่ตอนนั้นไม่เป็นอะไรเลยก็เลยไม่ได้ไปโรงพยาบาล แล้วมานานมากแล้วก็เลยลืมไปแล้วครับ ได้เหรอปวดหัวไปเคสต่อไปดีกว่า ผู้หญิงชาวจีนนะครับ X-Ray ช่องท้องมีโซนที่เป็นขาวๆสลับกับดำๆเป็นก้อนๆ ดูออกไหมครับว่ามันคือก้อนหิน เจ๊เขากินก้อนหินไปยี่สิบกว่าก้อนครับ เพราะว่างอนแฟน คือรอแฟนมากินข้าวนานมาก แฟนไม่มาสักที พอมาถึงไปเลือกอะไรที่ชีไม่อยากกินอีก เจ๊โมโหครับ ก็เลยกินก้อนหินเข้าไปเลย เฮีย แล้วตอนที่กินเข้าไปชีไม่ได้คิดว่าชีจะเป็นอะไรด้วยนะฮะ ชีคิดว่าเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำตามหินมันก็จะถูกขับถ่ายออกมาเอง พี่หมองงกับชนชาตินี้มาตลอดครับ พูดในฐานะที่บรรพบุรุษเป็นคนจีนทั้งหมดเนาะ ก็มีความคิดบางอย่างที่น่าสนใจทีเดียวนะ อ่ะเคสสุดท้ายดู X-Ray เลยดีกว่า ระเบิดอยู่ในกระเพาะอาหาร ยายคนนี้เป็นผู้ก่อการร้ายครับ เขากลืนระเบิดลงไปกะจะพลีชีพอะปรากฏมันไม่ระเบิด เพราะเขาไม่รู้ว่าจะดึงสลักระเบิดออกยังไง เออเฮ้ยอ้าย แต่ก็ดีแล้วนะครับว่าแผนเขาล้มเหลวไม่มีใครต้องบาดเจ็บล้มตุยเนาะ สมองมนุษย์ของเราเนี่ยมันช่างพิศวงจริงๆนะครับ